สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว Suzuki เปิดตัว RM-Z สี่ห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม รถโมเดลใหม่สายลุยที่เตรียมจำหน่ายพร้อมทำตลาดในประเทศญี่ปุ่นแล้ว Suzuki นะครับผมได้เปิดตัวและเตรียมจำหน่ายนะครับสำหรับรถโมเดลสายลุยอย่าง Suzuki RM-Z สี่ห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม ที่วางจำหน่ายแล้วนะครับผม โดยมาพร้อมประสิทธิภาพที่ทรงพลังนะครับผมในรูปแบบของรถจักรยานยนต์วิบากที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง และตัวรถนะครับผมมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของระบบสั่นสะเทือนนะครับหรือว่าระบบโช้คนั่นเองนะครับและเฟรมมาในรูปแบบของเฟรมรุ่นใหม่ด้วยนะครับที่ยังสืบทอด ดี เอ็น เอ ที่เป็นเอกลักษณ์ของทางค่าย Suzuki อีกด้วยสำหรับ Suzuki RM-Z สี่ห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เรียกว่าความจุเยอะเลยทีเดียวครับที่มีขนาด สี่ร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ดี แอล เอส สี่ ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว หนึ่ง สูบนะครับผมระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดนะครับผมสตาร์ทเท้านะครับ เกียร์ ห้า สปีดถังน้ำมันเนี่ยมีความจุขนาด หกจุดสาม ลิตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัม และตัวรถนะครับผมยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Suzuki Holeshot Assist มาให้อีกด้วยนะครับ มี Traction Control โช้คหน้านะครับผมเป็นโช้คจากโชว่าที่มีขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตร เฟรมอลูมิเนียมสวิงอาร์มที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับผม โดยเน้นประสิทธิภาพของตัวรถในการเลี้ยวเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง โดยสำหรับตัวของ New Suzuki RM-Z สี่ห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมจะเปิดตัวและวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยมีราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน เยนนะครับผมหรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณนะครับ สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับซึ่งราคานี้ไม่รวมภาษีอะไรต่างๆในประเทศไทยนะครับซึ่งถือว่าราคาเอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญเนี่ยตัวรถนะครับผมไม่สามารถจดทะเบียนได้นะครับเนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยเป็นรถสูตรนั่นเอง ซึ่งตัวรถจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสอง นี้นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมแอดไอรายงาน